โดยในค่ำวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2492 ในงานฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 17 ปี ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ สถานทูตไทยในลอนดอน ทรงพระราชทานแหวนซึ่งเป็นวงเดียวกับที่สมเด็จพระบรมราชชนกเคยประทานให้แก่สมเด็จพระราชชนนีในครั้งอดีต และมีพระราชกระแสรับสั่งในขณะที่ทรงมอบว่า สิ่งนี้เป็นของสำคัญยิ่งและเป็นที่ระลึกด้วย ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกาศข่าวหมั้นให้คนไทยทราบ โดยจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเป็นผู้ประกาศ และมีพระราชพิธีหมั้นภายใน ณ โรงแรมวินเซอร์ เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2492 หลังพระราชพิธีหมั้นผ่านไป 7 เดือน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จนิวัตประเทศไทยทางชลมารค โดยมีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และครอบครัวรวมถึงข้าราชบริพารตามเสด็จ และหลังเสร็จสิ้นพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลประมาณ 1 เดือน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสขึ้น ในวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2493 ณ วังสระปทุม และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อาลักษณ์อ่านสถาปนา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ พระราชทานเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ซึ่งเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุดแก่สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ เสด็จไปประทับพักผ่อนพระอิริยาบถและฮันนีมูนที่พระตำหนักไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นเวลา 3 วัน พร้อมด้วยคณะผู้ติดตามเสด็จโดยรถไฟ ตลอดเส้นทางที่เสด็จนั้นมีประชาชนมาเฝ้ารับเสด็จกันอย่างเนืองแน่น เนื่องด้วยต้องการยลพระสิริโฉมอันงดงามของพระราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ และถวายงานทั้งในประเทศและต่างประเทศเคียงคู่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยไม่ขาดตกบกพร่องมาตลอดระยะเวลากว่า 70 ปีตลอดการครองราชย์